นิทานเรื่องพระกับเด็กวัดน้อย วันหนึ่งเด็กวัดน้อยชื่อน้อย ชอบวิ่งเล่นซุกซนไปทั่ววัด จนกระทั่งวันหนึ่ง น้อยได้เข้าไปในห้องพระ และเห็นพระรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ น้อยรู้สึกอยากรู้อยากเห็น จึงเข้าไปใกล้ๆแล้วถามพระว่า ท่านกำลังทำอะไรอยู่ครับ พระท่านยิ้มแล้วตอบว่า กำลังฝึกใจให้สงบเหมือนน้ำนิ่งๆในอ่าง น้อยยังไม่เข้าใจจึงถามต่อว่า แล้วทำไมต้องฝึกใจให้สงบด้วยครับ ท่านจึงเล่าให้ฟังว่าใจของเรามันก็เหมือนน้ำในอ่าง ถ้าใจเราไม่สงบ มันก็จะมีคลื่นกระเพื่อมไปมา ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน การฝึกจิตใจให้สงบก็เหมือนกับการทำใจเราให้สะอาด เราจะได้เห็นสิ่งต่างๆได้อย่างแจ่มแจ้ง น้อยฟังแล้วจึงพยักหน้าเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าสนใจ จึงขอให้พระท่านเล่าเรื่องให้ฟังอีก พระท่านจึงเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับธรรมะให้น้อยฟัง เช่น เรื่องของการให้การอภัยและความเมตตา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้อยก็มักจะเข้ามาหาพระเพื่อฟังธรรมเป็นประจำ น้อยเริ่มเข้าใจถึงความหมายของคำว่าดีและไม่ดี และเริ่มนำธรรมที่ได้ยินมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การแบ่งปันขนมให้กับเพื่อน การขอโทษเมื่อทำผิด และการช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง น้อยเห็นลูกแมวตัวเล็กๆถูกทิ้งอยู่ข้างวัด น้อยรู้สึกสงสารมาก จึงนำลูกแมวตัวนั้นมาเลี้ยงดู และตั้งชื่อว่าขนุน น้อยดูแลขนุนเป็นอย่างดี จนขนุนเติบโตแข็งแรง พระท่านเห็นเช่นนั้นจึงรู้สึกดีใจมาก ท่านจึงกล่าวชมน้อยว่า น้อยเป็นเด็กดีมากที่รู้จักเมตตาต่อสัตว์ น้อยยิ้มอย่างมีความสุขและตั้งใจว่าจะปฏิบัติตามคำสอนของพระท่านตลอดไป ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้คือ การปลูกฝังคุณธรรมให้แก่เด็กตั้งแต่ยังเล็กนั้นมีความสำคัญมาก การที่เด็กได้ฟังคำสอนทางธรรม จะช่วยให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจดีงาม และสามารถนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข